เดี๋ยวคุณแม่ครับก็ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะครับผม มี เอฟ ซี ใจดีครับผม เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์คุณแม่ในนะครับผมในโพธินะครับ
ใช่ อันนี้เป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นไม่ขอออกชื่อ
ครับผม
เออ เอาให้แม่
วันนั้นเห็นแย่งของลุงเบียงอยู่นะครับผมพี่น้อง
L เข้ากันกับพ่อเลย
วันนั้นแย่งของลุงเบียงใส่วันนั้นนะ
เออ ทีนี้ก็มีมีเสื้อแบบ
เออ
ของตัวเอง
ใส่
เออเอฟซีเขาไม่อยากเห็นไง
ตัวเองแล้วนะ แล้วเบอร์เดียวกันจะอย่าลืมนะอย่าสับกัน
อวยพรเอฟ ซียาย
อืม
นะ
บอก
นี่โอ้โหคุณแม่ได้เสื้อเลยครับ
นี่ครับ
แล้วก็
ขอบคุณ เอฟซี นะครับที่เนาะ
เอฟ ซี ท่านนี้ซื้อสองตัว
อ๋อนั่น
สองตัว
อีกตัวหนึ่งเอาไปมอบให้กับห้องน้ำหลังต่อไปที่เราจะไปทำ
อืมโอเค
อ๋อ
ให้เจ้าของห้องน้ำ
ให้เจ้าของโอเค
ครับผม
อืม
เรื่องราวดีๆครับผมกับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับผม
อืมเจ้าของบ้าน
ขอบคุณผู้ที่ร่วมทำความดีครับผมสมทบทุนนะครับผม
มอบเนาะ ขอให้ได้บุญกุศลถึงท่านนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
จ้ะ
โอ้โห
อ่ะ
ไหวสวยนะยาย
เอฟซีผู้ใจดีดีใจมาก
ไหวสวยหน่อย
จ้ะ
ยิ้มหวานด้วย
เออ
เออ กลับมานี่ลุงเบียงลืมแล้วนี่จำไม่ได้เลยแหละว่า
เออ
ใส่
เป็น
ลุงลงแล้วใครเบอร์
ตัวนี้เลยบ่านี่ใส่ตัวนี้
L ก็เบอร์ L
เออ
ถากหญ้าเลยนี่
นะ
ไม่กลัวกลัวหลงจำเมียเจ้าของไม่ได้ไง
โอ้ยอันไม่ใช่คุณเมียหันหลังก็ลืมเลยนี่
อ้าวเสื้อใหม่เนาะ โอเค
นี่นี่เห็นไหมนี่เอ้ย
ครับผมก็ขอบคุณครับทางผู้ที่มอบเสื้อให้กับ
ลองดู อ๋อ
คุณแม่ของเอ็ดไนนะครับผม
เออเออนะ
เบอร์ L
เบอร์ L พอดีเลย
ก็
เออพอดีนะ
ถ้าเบอร์ M มันจะรวมมันจะมันจะ
ขอบคุณมากๆนะ
จ้
เข้าไป
ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
า
ครับผม
ที่มอบเสื้อให้ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวย
ครับผม
ครับ
ทำมาค้าขึ้นเด้อจ้ะ
ครับผมก็สาธุเช่นกันนะครับผมสาธุเช่นกันครับก็ให้ร่ำรวยครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ครับโอ้ จ้า ขอขอบคุณเนาะ ที่ให้ นะครับ
ได้เสื้อแล้วนะเอฟ
ภาพแข็งแรง
ซี
อ่า
ดีใจดีใจมากเลย
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็
ให้กับ
เอาไว้มอบ นะเพิ่นสั่งมาสองตัว
โอโอเค
อืม
ไปมอบ
โอเค
ให้
โอเค
เจ้าของห้องน้ำหลังต่อไป
โอ้
หลังต่อไปเนาะ
นี่ก็ได้แล้วก็ใส่เลย
ผู้ใหญ่
ใส่เลยสิใส่ถางหญ้าเลยนี่
โอเค ไม่ต้องเออใส่ตัวยาเลย
นี่ทำความดีนี่
หัวแถว
เออ
ทางถางหญ้าเลยครับนี่
อ่าผม
ก็สมทบ
อันแม่ก็มาถางหญ้าให้ผมจะออกมากางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้
โอ้
โอเค
วันนี้จะนอนนี่เหรอ
เออ
เอาดอเอาดอเอาดอ
นอนนี่นอนนี่
โอ้โหแอดในเปลี่ยนวิวเปลี่ยนบรรยากาศมานี่
ไม่ได้ไม่ได้เอาดอเอาดอให้ดู
นี่นอนใกล้ๆตรงนี้นี่
โอ้ยตายแล้ว
ระวังบ่าวไทโซ่มาแอบนะนี่นี่นี่
อืม โอ้ยเมียนั้น
บ้านเพิ่นอยู่ตรงนี้นี่นี่
เข้าไปหาเลยเข้าไปหาไอ้ในนะ
นี่
เดี๋ยว
โอเคครับผมก็ขอบคุณครับผมที่มอบเสื้อผมร่วมกันทำบุญนะครับผม
อ่า จะมานอนที่นี่เพราะว่าข้างในเขาตีฝ้าเนาะ
ก็ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ครับอืม
เป็นการ
เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะประกาศเนาะ
ว่า
ประกาศ
เราจะประกาศรายชื่อคนที่ ร่วมซื้อเสื้อกับเรา
โอเคเลย
อืม
แล้วก็ร่วมบุญกับเรา
โอ
อืม
นะครับร่วมมอบโอกาสกับเรา
เคเลย
อืม
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศรายชื่อเนาะ
ครับผม
อืม
นะครับว่ามีใครบ้างนะครับ
ครับ
อืม
ช่วงเย็น
โอ้
ช่วงเย็น
นะครับ
เยอะเยอะหมดเลยเสื้อยังอะ
ฮะ
เสื้อหมดยัง
เสื้อยังยังเหลือเยอะอยู่
โอเค
ใครสนใจก็สามารถติดต่อ
ครับผม
ได้ได้
ทางช่องของตัวเองได้เลย
ครับผมก็เม้นมาคลิปเดี๋ยว
ได้ได้ เม้นมาเลยครับ
ก็เนาะเดี๋ยวติดต่อคุยคุยกันทีหลังเนาะเม้นมาใต้คลิปอะ
คอมเมนต์มาก็ได้คอมเมนต์ฝากเบอร์ฝากอะไรไว้ก็ได้เนอะเรายังขายของออนไลน์ไม่เป็นนะบ้าน
ครับผม เออร่วมกันทำบุญทำบุญให้กับผู้
อืม
ก็คือถ้าสนใจเนาะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราติดต่อไปเนาะ
ที่ยังขาดแคลนนะครับผม
ผมว่านะเราเราจะขายเสื้ออีกสักนิดนึงพอให้มีเงินทุนสักนิดนึงเราไปซื้อเครื่องเจาะ
อืม
โอเค
เวลาขุดห้องน้ำนะ
โอเค
อ่าอ่า
เออผมไปดูแล้วเมื่อกี้สี่พันเก้าเครื่องใหญ่เลย
บ่
ที่ไหน
ตัวใหญ่
ร้านไหนร้าน
ถ้าสองพันห้านะมันตัวเล็กกำลังมันไม่สูงเขาบอกงี้
อืม
อืมอืมอืม
ใหญ่เล่น อืมเอา
เอา
ครับ
เล่นตัวใหญ่ไปเลย
เอาตัวคักๆไปเลยงานมันจะได้รอบรอบด้านเลยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่
ครับผม
อืม
โอเคครับก็ร่วมครับผมไทยก็ร่วมกันทำบุญครับผมทำบุญพร้อมกันนะครับผม
ใครที่สนใจก็สามารถ
เสื้อตัวละเท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย ถ้าไม่ส่งถ้ารวมส่งก็ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม
ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเนาะอืม
ครับผม
ครับผมก็ได้เสื้อได้ทำบุญบุญครับผม
ครับ
ครับ
ครับก็ถือว่าสมทบทุนทีมงานเราเนาะ
ทุกบาททุกสตางค์แล้วก็จะมอบให้กับผู้ที่ขาดแคลนเนาะตามโ
ใช่
ละเงินที่เราได้เราก็เอาไปช่วยเหลือคนนี่แหละครับ
ครงการของเราทำความดี
ซื้ออุปกรณ์พวกนี้แหละ
ไม่ ไม่มีหัก
ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ครับผม
รายได้ทั้งหมดในการขายเสื้อเนี่ยไม่มีหักค่าน้ำมันหรืออะไรไม่มี
ครับ ไม่มีไม่มี
มอบโอกาสให้กับผู้ที่ขาดแคลนอย่างเดียว
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ห้าร้อยห้าสิบคือเข้าโครงการทั้งหมดเลย
โอเค สาธุนะครับผม
ครับครับอือฮึ
เออ ไม่มีหักอะไรเลยเอ้า
ครับ
อ่า โอ้
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เอฟ ซี เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมากะประกาศรายชื่อเนาะใครที่ยังอยากจะสั่งอยู่นะฮะก็สามารถสั่งได้นะฮะ
โอเค ผู้ ครับผม
นะครับเบอร์โทรในคอมเมนต์นี่เลยนะเข้าไปดูในคอมเมนต์แล้วก็จะเจอเลยเนาะเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ใน
ครับผม
เอฟ ซี
โอเคนะครับผมเรื่องราวดีๆครับสำหรับเช้านี้นะครับผม
โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
ก็ขอบคุณนะครับ
ครับรออะไรครับสวัสดีครับ